แล้วก็พี่น้องครูกำลังครูกส ตอนนี้นะครับเราก็มาถึง
250ค่ะขอปก
เวลา
300ค่ะ
ที่เราจะต้องร่วมกิจกรรมแล้วนะครับ
นี่ครับ
ตอนนี้ นะครับท่านรองผู้ว่าการจังหวัดนครศรีธรรมราช
ครับ
ท่านผู้ว่านะครับเชิญครับ นะครับที่ท่านประธาน ขอความกรุณาว่า ขอให้พี่น้องอสมนะครับได้ออกมาที่หน้าเวทีนี้ก่อนนะครับตอนนี้ท่านผู้ว่าสาธารณราชการจังหวัดนครศรีมาท่านเดินทางมาถึงแล้วครับรวมทั้งท่านสสเกียรติศักดิ์เฉลิมชัยกู นะครับและก็ผู้ใหญ่อีกหลายท่านนะครับท่านผู้กำกับนะครับก็เดินทางมาแล้วนะฮะท่านนายอำเภอ ครับเชิญครับนะครับขออนุญาตเรียนเชิญพี่น้องอสมครับวันนี้แต่งตัวสวยงามนะครับเป็นทีมงานที่เข้มแข็งนะครับโดยเฉพาะวันนี้นะครับพี่น้องอสมทุกท่านนั้นบอกว่าจะร่วมกิจกรรมเดินวิ่งการกุศลวันนี้นะครับบางท่านระยะทาง 10 กิโลเมตรนะฮะจะร่วมนะครับแต่ว่าจะครบหรือไม่ครบอีกเรื่องหนึ่งเนาะ แล้วหลายท่านก็ได้สมัครแข่งขันนะครับในรุ่น fun run นะครับหรือ 5 กิโลเมตรนะครับก็คิดว่าหลายๆท่านนั้นก็จะนะครับ ตลอดเส้นทางนะครับวันนี้เรียนเชิญครับเรียนเชิญพี่น้องอสมทุกท่านและก็ พี่น้องนักวิ่งทุกท่านนะครับถ้าวอร์มร่างกายเสร็จแล้วนะฮะก็เรียนเชิญนะครับบริเวณที่หน้าเวทีได้เลยนะครับเพราะว่ากิจกรรม
ดีใจนะ
ก็
ครับ
ครับผม ก็เรียนเชิญครับพี่น้องอสมแถวเข้ามาข้างหน้าได้เลยครับเรียนเชิญนะครับแถวเข้ามาข้างหน้าได้เลยนะฮะ เรียนเชิญทุกท่านครับ
ครับ
ได้นะคะเข้าสู่กิจกรรมค่ะ
ทีมงาน
ครับ
ในทีมนี้ป้าต้องแวะเข้ามามีนะครับทีมงานนี้น่าจะ โอ้โหนี่ครับเอ๊ะเมื่อวานนี้เห็นท่าน หัวหน้าท่านบอกว่าจะให้จับนะครับใช่ไหมครับ
ครับ
โค้ชนะครับโค้ช จากนั้นที่นี่ใช่ไหมโค้ช ครับโค้ชครับขอกราบต้อนรับท่านผู้ว่าการอำเภอพงธารพิทยาภรณ์นะครับท่านผู้การโรงเรียนโนนสูงธานีซึ่งวันนี้ต้องกราบขอบคุณท่านรองนะครับเพราะว่างานนี้ท่านรับเต็มๆรับเต็มๆนะครับทั้งสถานที่ ไปนี่นะครับวันนี้มาเต็มมาเต็มครับ
ครูจากโรงเรียนโนนสูงสิงห์ธานี
ครับผมต้องกราบขอบคุณท่านและครับอีกท่านหนึ่งนะครับในผ่านใจใหญ่ตรงนี้ครับรองสุวรีเจริญสุขครับ ขอบคุณมากผมก็ได้ยืนขวางที่นี่แหละ ครับขอบคุณครับ
ตีสี่
เจอ
ตีสี่สี่ห้าครับ
ท่าน ตรงห้องในครับ
ออกที่จะ
ขอดูข้างนอกนะครับ
เตรียมตัววิ่งครับ วิ่งมินิมาราธอน
เราวิ่งเลยก็ได้
คนสูงของเราเองครับในวันที่25นะครับแต่เช้าที่4 ขึ้นครับ ไปดูกันครับเตรียม เฉยๆ
ครับ ครับเรียนเชิญครับเรียนเชิญพี่น้องอสมครับและก็ ผู้ที่ร่วมงานวันนี้นะครับเรียนเชิญทุกท่านเลยนะครับเพื่อนๆนักวิ่งถ้าพร้อมนะครับเดี๋ยวเราก็มาพบกันที่หน้าเวทีนะฮะเพราะว่าตอนนี้นะครับเวลาที่ นะครับใกล้เวลาแล้วนะครับ
ใกล้เวลาแล้วนะคะ ก็ขอต้อนรับทุกท่านนะคะเข้าสู่กิจกรรมเดินวิ่งการกุศลนะคะ